สิ่งที่พ่อได้ทำมาตลอดก็คือพ่อไม่เคยโกรธหรือเคืองใคร ไม่เคยมีปัญหากับใคร ไม่เคยอิจฉาใคร พ่อจากไปด้วยความรักและเมตตา เราทุกคนล้วนมีเหตุผลที่เกิดมา พ่อก็เช่นกัน สิ่งสำคัญที่พ่อได้ทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ ก็คือคนที่พูดอยู่กับคุณตรงนี้ พ่อภูมิใจในตัวเราเสมอไม่ว่าวันที่เราจะไม่มีอะไรเลย หรือในวันนี้พ่อก็ยังใช้ความภูมิใจนั้นเท่ากัน สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ที่ทุกคนยังมีชีวิตอยู่ คือความรัก และการให้อภัย ไม่ว่าในชีวิตนี้คุณจะสำเร็จยิ่งใหญ่แค่ไหน สุดท้ายคุณก็ต้องแชร์ความสำเร็จนั้นกับคนที่บ้านคุณอยู่ดี และหนึ่งในนั้นที่สำคัญที่สุดคือความสัมพันธ์ในครอบครัวเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ง่ายที่สุด ในตอนที่คุณยังมีชีวิตอยู่ สิ่งที่คุณควรให้ความสำคัญมากที่สุด คือการให้อภัย ไม่โกรธใคร เพราะมันไม่ใช่การปลดปล่อยคนที่คุณโกรธ แต่มันคือการปลดปล่อยตัวคุณเองให้เป็นอิสระ เพราะมันจะดีเสียกว่าถ้าเราได้ให้อภัยกันในต่อหน้า ไม่ต้องไปรอโคะลงแล้วขออโหสิกรรม ทำทุกวัน อย่างเต็มที่และเต็มใจ ทำทุกเรื่องให้เหมือนเป็นกำไรของชีวิต และคุณจะไม่เสียดายสิ่งใดที่เกิดขึ้นเลย และทั้งหมดนี้ที่พูดมาเป็นสิ่งที่พ่อทำมาตลอด เพราะสุดท้ายสิ่งที่เราจะเหลือเหมือนกันทุกคน คือความดีและความทรงจำ เราจะเหลือไว้เพียงความดีให้นึกถึงกัน